และนี่คือสุนัขที่พลาดทุกครั้ง
么么哒，喂喂喂，么么哒，喂。
เจ้าสุนัขตัวนี้มีชื่อว่าลัคกี้ เจ้าของของมันอัดคลิปโยนอาหารให้กับเจ้าลัคกี้มาเป็นเวลากว่า 6 ปี หรือราวๆ 2,200 วัน แต่ก็ไม่มีวันไหนเลยที่เจ้าลัคกี้สามารถรับอาหารได้แม้แต่ครั้งเดียว ในวิดีโอที่ 924 เจ้าของของมันตัดสินใจโยนขนมปังใหญ่ๆไป 2 แผ่น แต่เจ้าลัคกี้ก็กลับเลือกที่จะลอดรูตรงกลาง แล้วปล่อยขนมปังทั้ง2แผ่นตกพื้นไป หลังจากนั้นเจ้าลัคกี้ก็ฝึกฝนอย่างหนัก ฝึกกับอาหารทุกๆรูปแบบ จนกระทั่งคลิปวิดีโอที่ 1656 เจ้าลัคกี้ก็รับข้าวเกรียบได้สำเร็จ แต่มันดันกัดข้าวเกรียบแตกซะก่อน และปัจจุบันปี 2025 เจ้าลัคกี้ก็ยังคงฝึกรับอาหารอยู่ แต่มันก็ยังรับไม่ได้ อยู่เหมือนเดิม